ไปดูบรรยากาศของการเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์กันบ้างนะครับ โดยเที่ยวบินสุดท้ายของรอบแรกนำผู้แสวงบุญถึงนครมาดีนะห์จำนวน สามร้อยยี่สิบสอง คนอย่างปลอดภัย หลังเกิดเหตุขัดข้องทางเทคนิคที่สนามบินหาดใหญ่ในวันที่ สอง พฤษภาคมที่ผ่านมาครับ เที่ยวบินสุดท้ายของรอบแรกในการขนส่งฮุจญาตผู้แสวงบุญจำนวน สามร้อยยี่สิบสอง คนได้เดินทางถึงสนามบินนครมาดีนะห์ประเทศซาอุดิอาระเบียอย่างปลอดภัย เมื่อเวลาประมาณตีหนึ่งครึ่งนะครับของวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามเวลาท้องถิ่น หลังจากเกิดเหตุการณ์ เอ่อ เกิดเหตุขัดข้องทางเทคนิคกับเที่ยวบิน เอฟ สาม หกศูนย์ศูนย์เจ็ด ของสายการบินไฟอาเดล ซึ่งออกเดินทางจากสนามบินหาดใหญ่ครับ
เหตุการณ์นะคะเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อเที่ยวบินดังกล่าวนะคะไม่สามารถออกเดินทางได้ตามแผน เนื่องจากว่าเกิดปัญหาทางเทคนิค ทางสายการบินก็เลยได้นำผู้แสวงบุญนะคะเข้าพักในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา แล้วก็ดูแลอำนวยความสะดวกต่างๆอย่างครบครันค่ะ จนสามารถออกเดินทางได้ในเที่ยวบินถัดไป แม้ว่าจะมีการล่าช้าจากกำหนดเดิมที่ควรจะถึงในช่วงเช้ามืดของวันที่ สี่ พฤษภาคมก็ตาม
ครับ
โดยเมื่อฮุจญาจเดินทางมาถึงสนามบินมารินะนะคะ ก็ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นค่ะ จากทีมงานสำนักงานกิจการฮัจญ์แห่งประเทศไทย พร้อมให้ความช่วยเหลือแล้วก็ดูแลในทุกขั้นตอน ด้านแซะมะซือนิงค่ะ ผู้ให้บริการฮุจญาจกล่าวค่ะว่าไม่รู้สึกกังวลกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ เพราะว่ามองว่าเป็นเพียงบททดสอบหนึ่ง และโชคดีที่เกิดขึ้นก่อนขึ้นบิน ถ้าหากว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นระหว่างการบินก็อาจจะก่อให้เกิดอันตรายมากกว่านี้ค่ะ
อืม ครับ ทางนี้ผู้ที่ประกอบพิธีฮัจญ์ไทยที่ได้เดินทางมาถึงนครมาดีนะห์นะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ถึง ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยตอนนี้มีจำนวนทั้งสิ้น สี่พันสามร้อยสามสิบ คนแล้วนะครับ และกำหนดออกเดินทางจากนครมาดีนะห์ไปยังนครเมกกะระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบสาม พฤษภาคมนี้ครับ